ขอความกรุณาอธิบาย ตัวเลขข้างล่างนี้ในวงเล็บภาษาธรรม เพื่อความกระจ่างแก่ลูกด้วยค่ะ1 2 3 4แล้วก็เขียนลูกศรโยงใย1ไปถึง3 1ไปถึง2 1 ไปถึง3แล้วก็เขียน2ไปถึง4เขียน2ไปถึง3แล้วก็เขียน3ไปถึง4โยงใยไปถึงอะไรแต่อะไรพวกนี้ ให้อธิบาย ขยายความ1 2 3 4ไอ้ที่ใช้ตัวเลข มากำหนดอะไรก็แล้วแต่ว่าเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรเนี่ย มันก็หมายถึง ทางภาษาบาลีเขาเรียกว่าสังขยาเลขสังขยา คือมัน มี อะไรอะไร เริ่ม เข้ามาปรุงกัน เข้ามาเพิ่มกัน เข้ามารวมกันขยับขึ้นขยับขึ้น ถ้า1 2 3 4 5ก็คือสภาพที่ มันเพิ่มทีละระดับ มันจะมี1ถ้าบอกว่ามันเพิ่มไอ้ตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ1 2ก็มีอะไรเพิ่มมาอีก3มันก็ปรุงแต่งเพิ่มเข้ามารวมกันก็มา3 4 5 6 7 8 9 10รวมกันก็มาเต็มที่ ก็มาสังขารสังขยาก็มาสังขารร่วมกัน แต่ถ้าเผื่อว่าไม่เอามารวมกัน1แล้วก็ไป2ชี้บอก1ก็คืออันนี้นา2อันนี้นา3อันนี้นะทีละตัวทีละตัวทีละตัวมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เอามารวมกัน ก็เรียกว่า
ชี้
การ
เฉพาะ
แยก นะการแยก วิภัชติ การแยกหรือการ บอกให้รู้ว่ามีอะไรหลายๆอย่าง บอกให้รู้ว่ามีอะไรหลายๆอย่าง อันนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญ การแยก การชี้ให้เห็นในหลายอย่าง และยังแถมบอกให้รู้ด้วยว่าแต่ละอย่างกับแต่ละอย่างทีละสองทีสองมันมีความต่างกัน เรียนรู้อันนี้กำหนดเครื่องหมายให้รู้ความต่างแล้วเลือกเอาสิ่งที่ ในความต่างกันของสองสิ่งเนี่ย อะไรดีกว่าอะไร อะไรควรกว่าอะไร และเอาอันนั้น เสมอ นี่คือ ความฉลาดของพระพุทธเจ้า แยก แต่เทวนิยม ไม่แยกแล้ว ก็เลยมีแต่สะสมรวมสมรวมสมรวม แม้มีอยู่แล้ว ก็แยกไม่เป็น แยกไม่ได้ ตายตัว ก็เลยได้ถ้ามีความรู้ก็รู้เท่าเดิม ตายตัวอยู่เท่าเดิม โลกจะเปลี่ยนแปลงโลกจะเป็นอะไรแต่อะไรจะเคลื่อนไปยังไงยังไง ก็ตัวเก่าเดิมกี่ปีกี่สิบปีกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่น กี่แสนกี่ล้านปีก็อยู่อย่างนั้นนะ มันก็ผิดธรรมชาติ ผิดสิ่งที่ทุกอย่างเคลื่อนไป ไม่มีอะไรคงที่ไม่มีอะไรไม่เคลื่อน ผิดความเป็นจริง ความเป็นจริงทุกอย่างเคลื่อนไป ไม่มีอะไรที่จะไม่เคลื่อนเลยเป็นความรู้ที่ลึกซึ้งซับซ้อนละเอียดละออมากของพระพุทธเจ้า แต่ทางเทวนิยมคิดไม่ออก ไม่เคลื่อน พระเจ้ารู้อะไรแล้วมีเท่านี้ตามเลย กี่ปีกี่เดือนกี่ นี่พระเจ้า ของศาสนาไหน ศาสนาคริสต์ ก็แค่ 2,000 กว่าปี ศาสนาคริสต์ก็แค่ 2,000 กว่าปี 2021 ศาสนาอื่นก็เท่าไหร่อ่ะศาสนาเก่ากว่าคริสต์ที่เป็นเทวนิยมก็มีอีกเยอะ ก็นับกันไป เพราะงั้นจะเป็นศาสนา ของเทวนิยมเก่ามาตั้งแต่ร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปี พันปีหมื่นปีแสนปี ก็ ไม่เปลี่ยนแปลง อะไรก็ไม่อะไรเลยไม่มันก็ไม่ทันสมัย มันก็เข้ากับยุคกับกาลอะไรไม่ได้เลย รวมแล้วมันไปเปลี่ยนไปเป็นความไม่รู้ ไม่รู้กาลเทศะฐานะไม่รู้ ไอ้สิ่งที่มันเคลื่อนไปมันมีอะไรต่ออะไรมันไม่คงที่ไม่คงเดิม ทั้งตัวตนก็ไม่คงเดิมทั้งสถานที่ก็ไม่คงเดิม และอยู่ในองค์ประกอบที่มันจะอยู่ ปรุงแต่งกันขึ้นมันเป็นอะไร อยู่ในสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันมีฤทธิ์มีอำนาจ มันมีลักษณะ มันมีความเป็นตัวตนอย่างนั้นมุมนี้มิตินั้นมิตินี้นัยยะนั้นนัยยะนี้ ยังเก่าหมดเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะงั้นก็เลย ล้าสมัยมากเข้ากับอะไรต่ออะไรไม่ได้เลยนะ นี่ก็ขยายความ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่เขาใช้ มันจะเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นคนฉลาดก็เลยกำหนดภาษา ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รอบหนึ่ง จะเพิ่มไปอีกมันก็ขยายซ้อนซ้อนซ้อนเป็นสภาพปรุงแต่งซ้อนซ้อนกันขึ้นไปเรื่อยๆ